ครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสร้างใบงาน ที่เป็นลักษณะของการเติมคำ นะครับโดยใช้เว็บไซต์ Liveworksheets นะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับทุกคนจะต้อง ไปทำใบงานขึ้นมาก่อนนะครับซึ่งใบงานตัวนี้เราสามารถสร้างจาก Word นะฮะ PowerPoint หรือการ ทำจาก Canva ก็ได้นะครับหรือจะลองไปหาโหลดในเว็บไซต์ต่างๆเข้ามาก็ได้นะครับซึ่งในที่นี้ผมสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราได้ใบงานเสร็จแล้วนะฮะให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะฮะ Make Interactive Worksheet นะครับแล้วก็เลือก Get Start นะครับ ตัวนี้เว็บไซต์เขาจะให้อัปโหลดใบงานของพวกเราลงไปนะครับเราก็มากดเลือกไฟล์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการจะไปสร้างนะครับ แล้วก็กดอัปโหลดนะฮะ ใบงานของเราก็จะมาปรากฏตรงเว็บไซต์นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับก็ไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับไปสร้างที่กรอกข้อมูลส่วนตัวก่อน นะครับก็จะเป็นชื่อนะฮะ ชั้นนะครับเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับก็ทำการ ลากเมาส์ให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งลากเสร็จตรงนี้มันก็จะสามารถกรอกข้อมูลได้นะครับเราไม่ต้องไปใส่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ สามารถกรอกข้อมูลได้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นครับเราก็ จะไปสร้างที่ตอบคำถาม นะครับตรงนี้นะฮะ จะมี 10 ข้อ นะครับตรงนี้จะเป็นวิชาดนตรีนะครับ เราก็มาลากกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลย พอลากเสร็จแล้วนะครับเราก็มาคลิกด้านในกรอบตรงนี้ นะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถใส่คำตอบได้เลยนะครับอย่างเช่นใบงานนี้นะครับก็จะให้ ตอบคำถามนะฮะเกี่ยวกับลักษณะของตัวโน้ตนะครับว่าตำแหน่งที่ปรากฏตรงนี้นะครับเป็นตำแหน่งของโน้ตตัวใดนะฮะก็ใส่ชื่อตัวโน้ตลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวโดนะฮะเราก็ใส่ โดแค่นี้ พอเราจะใส่คำตอบอีกนะครับ ซึ่ง บางใบงานนะครับบางข้ออาจจะมีคำตอบหลายคำตอบนะครับเราสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็กด slash ครับ แล้วก็ใส่ดอเด็ก นะครับหรือว่าใส่คำตอบที่เป็นมากกว่า1คำตอบก็ได้นะฮะ กด slash อีกนะฮะถ้าเกิดว่ามีคำตอบเพิ่มเติมนะครับ แบบนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ พอเราได้1ข้อแล้วนะฮะเราก็ Copy ได้นะครับมันจะขึ้น เมาส์มันจะขึ้นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเราก็กด Ctrl C นะครับแล้วก็ Ctrl V ธรรมดานะฮะ แล้วก็ลากไป แล้วเราก็มาแก้ไขคำตอบตรงนี้ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้ามีหลายคำตอบเราก็ใส่ slash เข้าไปนะครับ ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็กด Ctrl C Ctrl V นะครับแล้วก็ ลากไปนะฮะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะได้ใบงานที่เป็นลักษณะของการเติมคำแล้วนะครับก็จะทำให้ครบทั้ง10ข้อนะฮะ นี่เดี๋ยวผมทำตัวอย่างแค่3ข้อนะครับ หลังจากนั้นทำไงครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มาลองกด preview ดูนะครับ นี่นะครับแล้วก็ลองกรอกดูนะครับว่ามันกรอกชื่อได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวอักษรที่มันขนาดใหญ่กว่านี้นะครับให้ทุกคนคลิกขวาครับ นะครับเราก็จะสามารถปรับได้นะครับ เอาตัวอักษรขนาดเท่าไหร่ แล้วก็เราสามารถเลื่อนตัวนี้ได้นะครับไม่อยากให้มันอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับอยากให้อยู่ริมซ้ายสุดเราก็มาเลื่อนด้านล่างครับตรงนี้นะฮะ ปรับจาก Center เป็น Right นะครับ นี่นะฮะแล้วก็กด Save Change ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ อยากได้ขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะเราก็คลิกขวาครับ แล้วก็ปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะฮะ จากนั้นครับเราลองมาดูคำตอบที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับลองใส่คำตอบเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ผมใส่3คำตอบ นะครับซึ่ง เราจะตอบเพียงข้อเดียวก็ได้ก็ถูกเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ ตัวนี้ผมจะลองใส่โดตัวเดียวนะครับแค่นี้นะฮะ ทีนี้เราก็ลองมาเช็คคำตอบดูนะครับว่าถูกหรือเปล่านะฮะ พอเรากด finish นะครับมันก็จะมาขึ้นคะแนนโชว์ด้านบนของหัวกระดาษนะครับแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอเรา แก้ไข อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถไปกด ตรงนี้ได้เลย เซฟตรงนี้นะฮะ ทีนี้เขาก็จะให้เลือกนะครับว่าเราต้องการเซฟเป็นแบบไหน นะครับถ้าเป็นแบบซ้ายนะฮะมันก็จะเป็น สาธารณะนะครับใครคนอื่นที่เข้ามาเนี่ยก็จะสามารถ นำใบงานของเราไปใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นสาธารณะนะครับเราก็มาเซฟเป็นตัวนี้นะครับเป็น private ได้นะฮะก็กดตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นชื่อของใบงานนะครับก็จะเลือกตรงนี้ เป็นแบบฝึกหัดที่1แล้วกัน แล้วก็กดเซฟนะครับ มันก็จะได้ลิงก์ตรงนี้มานะครับเราก็ลอง Copy นะครับ ไปวางไว้ในช่องทางต่างๆนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเข้ามาทำใบงานของเราได้นะครับ พอเรา กดที่ลิงก์นะฮะมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับเราก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็สามารถเติมคำนะฮะทำใบงานตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ